สวัสดีค่ะ ช่องครูบ้านนอกบ้านนาเนาะค่ะ นี่ก็หน้าฝนเนาะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพายุเข้าค่ะ พายุเข้าอีสานใต้นะคะ ฝนตกมาตั้งแต่มื้อคืนแล้วค่ะ ลมก็แรงพร้อม บางหม้องน้ำก็ท่วมเนาะค่ะ บางหม้องก็ล้นขึ้นมาฮอดทางแล้ว ลมแรงอีหลีค่ะมื้อนี้ จั่งใดก็พี่น้องก็ดูแลสุขภาพเด้อค่ะ ดูแลเจ้าของให้ดีๆช่วงหน้าฝนนี่ค่ะ เพราะว่าอันตรายมันก็เกิดขึ้นเนาะค่ะ น้ำก็หลาย น้ำก็หลากนะคะช่วงนี้ มื้อนี้เราสิมาเว้าถึงเรื่องการดูแลแม่หมูค่ะ แม่หมูที่เพิ่นท้องนะคะ ช่วงระยะเวลาที่เพิ่นตั้งท้องเนี่ยนะคะ ว่าเราสิมีวิธีดูแลเพิ่นได้จั่งใดนะคะ สำหรับหมูที่เราผสมพันธุ์แล้วนะคะ ถ้าเพิ่นติดนะคะ คือเพิ่นผสมติดน่ะ เพิ่นก็สิบ่ติดสัตว์นะคะ ให้ผู้ใดที่เลี้ยงหมูเด้อค่ะ สังเกตเบิ่งว่าหมูของเรานี่ที่เอาไปผสมน่ะผสมติดบ่ วิธีสังเกตของเราก็คือ คันเราไปผสมแล้วภายในยี่สิบเอ็ดมื้อนี่ค่ะ หลังจากที่เราผสมหมูมาแล้วนี่ หมูเพิ่นสิบ่ติดสัตว์ เพิ่นสิบ่ขึ้นบ่หยังนะคะ นั่นคือเพิ่นผสมติดแล้วนะคะ ก็เป็นโชคดีของเราแล้ว หมูเราสิได้มีลูกสิติดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปที่เราสิเฮ็ดก็คือการดูแลหมูนะคะ การดูแลเพิ่นหลังจากที่เพิ่นผสมติด หลังจากที่เพิ่นท้อง ว่าเราสิมีวิธีดูแลเพิ่นแบบใดนะคะ เรื่องแรกที่เราต้องเบิ่งนะคะ ก็เรื่องของการเป็นอยู่ของเพิ่น การอยู่ในคอกของเพิ่นนี่นะคะ เราจะต้องแยกแม่พันธุ์นะคะ ที่เพิ่นมีท้องนี่ค่ะ ออกจากหมูตัวอื่นนะคะ โดยเฉพาะแยกออกจากหมูพ่อพันธุ์นะคะ เพราะถ้าเราบ่แยกออกจากหมูพ่อพันธุ์นะคะ ลางเทื่อหมูพ่อพันธุ์เพิ่นก็สิขึ้นทับนะคะ หรือว่าหมูตัวอื่นก็สิขึ้นทับหมูท้องของเรานี่ สิเฮ็ดให้หมูที่เพิ่นท้องเนี่ยแท้งลูกได้นะคะ ก็สิน่าเสียดายเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นแท้งลูกนะคะ ฉะนั้นแล้วคือเวลาหมูเราท้อง เราก็ต้องแยกออกจากตัวอื่นนะคะ บ่ให้เพิ่นอยู่ร่วมกันค่ะ เพื่อเพิ่นสิได้ อ่า บ่เกิดอันตรายเกิดขึ้นกับเพิ่นนะคะ หมูบ่ได้แย่งอาหารกันจั่งซี้ ลางเทื่อมันแย่งอาหารกันมันก็กัดกัน สิเฮ็ดให้เราเสียหมูไปก็ได้เด้อค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ ก็สิเป็นเรื่องของอาหารหมูค่ะ หมูนี่ค่ะ ช่วงเพิ่นอุ้มท้องระยะต้นเนาะค่ะ ระยะต้นก็คือช่วงประมาณที่เพิ่นท้อง อ่า ประมาณสองเดือน สองเดือนนิดๆเนี่ยค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราก็ให้อาหารเพิ่นตามปกติก่อนนะคะ เพราะว่าหมูที่เพิ่นท้องช่วงนี้ลูกเพิ่นก็สิเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ให้อาหารตามปกติก็คือเช้าแลงของเราไปก่อนนะคะ ในคลิปที่ผ่านมาเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งไปแล้วสิได้รู้ว่าเราสิมีวิธีจั่งใดที่ ที่จำว่าหมูเรานี่ผสมมื้อใด แล้วก็สิคลอดมื้อใด นับมื้อนับเดือนได้ เราสิรู้ว่าหมูเรานี่ท้องจักเดือนนะคะ แล้วเราก็สิสามารถดูแลเพิ่นได้ละเอียดยิ่งขึ้นนะคะ คลิปที่ผ่านมานี่เราได้บอกไปแล้วนะคะ แล้วในช่วงที่หมูท้องนะคะ ช่วงก่อนคลอดนะคะ ก็คือประมาณสองเดือนครึ่งเป็นต้นไปนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่จำเป็นนะคะ ช่วงนี้สิเราต้องให้อาหารหมูเพิ่นแบบมีประโยชน์นิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ลูกเพิ่นที่เจริญเติบโตแบบเต็มที่ การให้อาหารเพิ่นช่วงนี้ก็บ่แม่นว่าให้หลายจนเกินไปนะคะ บ่แม่นว่าให้เช้าไว้ให้เพิ่นกินเที่ยงจั่งซี้ นี่ก็คือสำคัญคือกัน คือถ้าเราถ้าเราให้ไว้แล้ว ให้อาหารเช้าหลายเกินไปเฮ็ดให้อาหารบูดนะคะ อาหารบูดนี่ก็เป็นส่วนที่เฮ็ดให้หมูเกิดอาการท้องเสีย แล้วก็ลูกในท้องเพิ่นอาจสิแท้งได้คือกันนะคะ ฉะนั้นแล้วเราก็ควรสิให้เพิ่นในปริมาณที่เหมาะสม แต่ว่าคือมีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ต่อเพิ่นหลายๆ ก็คือการที่เพิ่มโปรตีนหรือเพิ่มวิตามินลงไปในอาหารนะคะ ช่วงนี้คือช่วงประมาณสองเดือนกว่าไปจนว่าคลอดนะคะ ช่วงสองเดือนไปฮอดคลอดก็สิอยู่ประมาณแปดสิบสี่มื้อขึ้นไปจั่งซี้นะคะ ช่วงนี้ล่ะค่ะ เราจำเป็นต้องเพิ่มอาหารที่มีวิตามินแล้วก็ที่มีประโยชน์ให้สำหรับหมูนะคะ เพื่อเพิ่นสิได้ไปเลี้ยงลูกหมูของเพิ่นนำ อาหารที่เราให้อาจสิเป็นพวกวิตามินที่เราซื้อตามร้านที่ทั่วไปนะคะ แล้วก็อาหารพยายามให้อาหารที่เป็นอาหารใหม่บ่แม่นอาหารเก่านะคะ แต่คอกนี่ก็แม่ท้องนี่สิต้มนะคะ ต้มข้าวผสมกับรำ แล้วก็ผสมกับพวกบักหุ่งสุกให้เพิ่นนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็สิเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่สิเอามาแชร์นะคะ แชร์ประสบการณ์ แชร์ความรู้ให้พี่น้องบ้านเราได้รู้ได้เบิ่งนำกันเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากกดติดตามช่องครูบ้านนอกบ้านนาแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนอีสานบ้านเราเนาะค่ะ ให้คนที่มักเลี้ยงหมูอาชีพบ้านๆของเรา วิถีชีวิตอีสานบ้านเราเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ